สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่เกม Roblox กับแมปที่มีชื่อว่า300 เมตร Steep Step 300 เมตร Steep Step คุณนะ แบบต่อบันไดใช่นะ แบบนรก มาดูกันว่าเราวันนี้เราจะไปถึงกี่เมตรกันมันมีแค่300ใช่ไหม300จบเลย จำได้มันมีแบบหนึ่งที่ชื่อ1,000 เมตรใช่ไหม เดี๋ยวขอเสิร์ชดูหน่อยมี1,000 เมตรไหม1,000 เมตรคือใครไปนั่งเล่นถามจริง ช่างมันแล้วกัน เอาทางขึ้นน่าจะทางนี้ แย่ไปเลยนะ ด้วยความช่ำชองที่ร่ำเรียนมา ยังไม่กี่ชั้นก็หัวร้อนแล้ว ลงไป โอเค นี่ของใครอ่ะ การตลาดเขาว่าดีนะเขาทำแบบตกมาก็15 Robux ตกมาก็15 Robux พวกหัวร้อนๆเนี่ย อะไรครับเนี่ย ชัดมาเตะ ตรงนี้ ขึ้นแนวเฉียงเฉียง ดันข้าง ทำเป็นเฉียงเฉียงแล้วก็ดันข้าง ปีนขึ้นไป แป๊บเดียว25 เมตรละ เข้มจริงๆคนนี้ ไม่ถึง เดี๋ยว มันต้องมีคนทำ speedrun นี่ speedrun เดี๋ยวนะ ทำไมแบบ จะทำหมอกมาทำไม อย่า อย่านะเพื่อน อย่าไปกับคนอื่น อ่ะไป ไป เกมหมอนี่ใจดี เราจะไปกับหมอนี่ โอเคเราได้มิตรสหายแล้วหนึ่ง ได้วางเราไปโอเค คนนี้ต้องเป็นช่ำชองแน่ๆเลย ฉันไปก่อนแล้วกันนะเพื่อน ดีนะมือไว ตรงนี้ยากอะ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เกิน ไม่ได้ เอาเพื่อนก่อนเลย ยากเห็นไหม ตรงนี้ยาก เขารีโมเดลแบบใหม่เหรอ มันยากจังเลย ก็บอกคุณอย่าไว้ใจ งูเห่า พวกนี้ก็เปรียบเสมือนงูเห่า ไม่เพื่อน <laughs> อย่าไว้ใจงู แหม โคตรเจ็บปวดเลย เพื่อนเพื่อนสารยำมากอะ โอ้เพื่อน แล้วหายด้วยนะประเด็น โอ้ไม่เล่นละ <laughs> ไม่เล่นละยอมแพ้